สนับสนุนโดยนิกแลนด์สะดวกซื้อประหยัดทรัพย์ประทับใจสินค้าและบริการคืองานของเรา ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการฮวงจุ้ยนะครับวันนี้รายการฮวงจุ้ยนำข้อมูลนะครับที่ท่านผู้ชมนั้นสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยอันนี้รับรองเลยว่าถึงขั้นถามกันเลยหลากหลายมากเลยนะฮะในเรื่องของคำว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับปีใดบ้างที่มีอิทธิพลในเรื่องของแรงปะทะชงครับท่านผู้ชมครับปีนี้เป็นปีฉลูนะครับในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือปีหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นปีที่มีอิทธิพลในเรื่องของดวงดาวในเรื่องของหลักโหราศาสตร์ที่มีอิทธิพลในเรื่องของราศีปีที่มีผลมากเลยทีเดียวนั่นก็คือปีขานซึ่งปีขานเนี่ยเป็นปีที่มีแรงปะทะชงกับปีวอกโดยตรงเลยนะฮะถ้าหากว่าท่านผู้ชมใด ท่านใดนะฮะที่เกิดในปีขานเตรียมปากกาจดเลยนะครับแล้วก็ท่านทั้งหลายที่อยากจะรู้ข้อมูลว่าปีไหนบ้างในปีหน้านะครับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเป็นปีที่มีแรงปะทะชงนะครับเราสามารถที่จะจดไว้เป็นข้อมูลได้เลยนะครับผมได้ไปสืบค้นนะครับแล้วหาข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็คำแนะนำต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแก้ปีชงนะครับในเมื่อเรารู้แล้วว่าอิทธิพลในเรื่องของแรงปะทะชงเกิดขึ้นกับเรานะครับและมีวิธีแก้ไขในเรื่องของแรงปะทะชงอย่างไรบ้างวันนี้รายการฮวงจุ้ยจะนำมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมเลยนะครับแล้วก็เอามาปรับใช้แล้วเอาไปทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลครับสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของราศีปีก่อนเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับเป็นปีขานอ่าปีขานจดไว้เลยนะครับปีขานนะฮะอ่าปีขาน พอหลังจากนั้นปุ๊บปีขานเนี่ยเป็นปีที่มีแรงปะทะชงตรงนะครับกับใครก็คือปีวอกอ่า นะครับวอกเลย ท่านที่เกิดในปีวอกนะครับปีหน้าเนี่ยปีขาน ปีที่ชงกับปีขานนั่นก็คือปีวอกคนที่เกิดปีวอกเนี่ยเตรียมตั้งรับเลยนะครับเขาเรียกว่าชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือแรงปะทะชงแบบเต็มๆเลยทีเดียวคนที่เกิดปีวอกปีหน้าจะต้องมีผลในเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานภาพการดำเนินชีวิตหรืออิทธิพลในเรื่องของดวงดาวที่มันย้ายก่อให้เกิดสภาวะอารมณ์ที่แปรปรวนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดจะเห็นผิดเป็นชอบนะครับจะมีผลในเรื่องเกี่ยวกับใจร้อนมากเกินไปหงุดหงิดขี้โมโหหรือการตัดสินใจอะไรแล้วมันเกิดข้อผิดพลาดทางที่ดีแล้วในเรื่องของการไหว้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งแต่นี่ทางด้านความรู้สึกในเรื่องของหลักความเป็นจริงเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าท่านที่เกิดปีวอกในปีหน้าซึ่งเป็นปีขานเนี่ยนะครับสำหรับท่านที่เกิดปีวอกผมแนะนำว่าต้องใจเย็นๆนะครับเวลาเราจะทำธุรกิจหรือทำอาชีพใดก็ตามนะฮะหรือว่าจะประกอบสมาชีพหรือว่าประเภทธุรกิจที่จะขยายหรือเติบโต ต้องหาที่ปรึกษาที่ดี หรือคนที่มีพลังหนุน หรือคำแนะนำที่เป็นพลังงานบวก อย่างน้อยก็จะทำให้เราเกิดแง่คิดและมุมมองต่างๆที่หลากหลายมากขึ้น นอกจากนั้นยังไม่พอนะฮะ ยังเป็นการชะลอหรือลดความเสียหายไม่ให้เกิดขึ้นกับการดำเนินชีวิตด้วยคำว่าชะลอหรือว่าลดลงในเรื่องของความเสียหายไม่ให้เกิดขึ้นเนี่ยหมายถึงการหากัลยาณมิตรที่ดี ที่ปรึกษาที่ดี เพื่อนร่วมงานที่ดี เพื่อช่วยป้องกันหรือ support ให้เขามองเห็นในจุดต่างที่เราเห็นนะครับ และยอมรับฟังในเรื่องของการจัดการในสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น น่าจะเป็นการป้องกันที่ดีในเรื่องของหลักการการบริหารธุรกิจนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือการไหว้สำหรับท่านที่เกิดปีวอกผมแนะนำนะครับ มีโอกาสให้ไปกราบพระสวดมนต์นะครับ หรือสวดคาถาที่เป็นมงคลยกตัวอย่างอย่างเช่น คาถาพาหุง หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าชนะมารนั่นเองครับ ก็จะช่วยลดแรงปะทะในเรื่องของแรงปะทะชง แต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดที่มีโอกาสนะครับ หรือมีเวลาว่าง ผมเชิญชวนเลยนะครับ เดินทางมาที่มูลนิธิวิหารเซียนกำแพงเพชรได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะมาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ทางนี้ได้ แล้วก็บอกว่ามาไหว้แก้ปีชงได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ แล้วเขาก็จะพาไปไหว้แก้ปีชง โดยการที่เราจะบันทึกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเราลงไป และเขาก็จะเตรียมธูปเทียนให้เราไปอธิษฐานไหว้ แล้วก็ทำการปัดเคราะห์นะครับ ทั้งหมด สิบสอง ครั้งเพื่อลดแรงปะทะตลอดทั้งปี แล้วก็ทำให้ดวงพลังเนี่ยเป็นพลังที่มีสมดุลที่ดี แล้วก็ช่วยส่งเสริมตลอดทั้งปีนั้นให้ปลอดภัยคลาดแคล้วนั่นเองครับสำหรับปีวอกปีหน้าเน้นหนักเลยนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ รอบคอบอย่าหงุดหงิดง่าย อย่าทำอะไรโดยพลการนะครับ ถามคนรอบข้างนะครับ ค่อยๆวางแผนเป็นไปตามขั้นตอนในการทำทองธุรกิจเนี่ย ก็จะทำให้เราปลอดภัย แล้วก็สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ครับ สำหรับท่านที่เกิดในปีขานล่ะ พอสำหรับที่ปีขานเนี่ยในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นปีขานมีแรงปะทะชงตรงนั่นก็คือปีวอก แล้วคนที่เป็นเจ้าภาพล่ะครับ คนที่เป็นเจ้าภาพนั่นก็คืออิทธิพลในเรื่องของคนที่เกิดปีขาน ก็จะเป็นปีที่มีครบรอบราศีปีเกิดนะครับ มี สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด หกสิบ เจ็ดสิบสอง แปดสิบ แปดสิบสี่ นะครับ ในเรื่องของการครบรอบเวียนมาบรรจบ สิบสอง ปีมีหนึ่งครั้ง สิบสอง ปีมีหนึ่งครั้ง ในกรณีนี้ดวงค่อนข้างแรง หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าดวงค่อนข้างมีแรงผลักที่สูง นึกง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ มันเหมือนรถที่วิ่งไปโดยไม่แตะเบรกนะฮะท่านผู้ชมครับ หมายถึงรถที่พุ่งไปฟืดเลยโดยที่ไม่แตะเบรก มันก็สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดเหตุอะไรต่อมีอะไรร้ายแรงได้ สำหรับดวงที่เป็นเจ้าภาพนะครับ นั่นก็คือปีขานที่มีอิทธิพลในเรื่องของดวงที่ครบรอบราศีปีเกิด ไม่ว่าจะเป็นรอบอายุนะครับ สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด หกสิบ เจ็ดสิบสอง แปดสิบ ก็ตามนะครับ เป็นดวงที่มีอิทธิพลในเรื่องของนะครับการลงทุน หรือแนวความคิดที่จะทำอะไรเพิ่มเติมนะครับต้องใจเย็นๆเหมือนกันไม่ต่างอะไรกับปีวอกเลยนะฮะหาที่ปรึกษาที่ดีนะครับแต่สำหรับปีขานในปีนี้เนี่ยผมมีวิธีเลี่ยงนะครับในเชิงในเรื่องของพลังงานในการแนะนำในการประกอบอาชีพผมแนะนำให้หาอารมณ์คล้ายๆนอมินีฮะบางครั้งเนี่ยในครอบครัวเรายกตัวอย่างอย่างเช่นให้ภรรยาทำหน้าที่แทนนะครับหรือให้ภรรยาออกหน้าแทนหรือให้สามีออกหน้าแทนหรือให้สามีนั้นเป็นผู้จัดการหรือว่าบริหารออกหน้าแทนเราสักหนึ่งปีนะครับแต่ถ้าหากว่าสามีแล้วก็เราเกิดในปีเดียวกันเราก็ให้ลูกนะครับหรือว่าคนที่เราไว้วางใจในครอบครัวที่มีศักยภาพเราเห็นว่าเขาสามารถที่จะจัดการและ control ธุรกิจไปได้เนี่ยให้เขาลงมาช่วยนะครับลงมาช่วยดูลงมาช่วยเจรจาพูดคุยสื่อสารอันนี้ก็จะง่ายขึ้นสำหรับปีขานเนี่ยเป็นปีที่ต้องใจเย็นๆในเรื่องของการสื่อสารเลยเมื่อกี้เน้นหนักว่าหาคนมาแทนในเรื่องของการพูดคุยสื่อสารก็จะเป็นผลดีมากเลยทีเดียวนะฮะก็จะช่วยทำให้ลดอัตราความเสี่ยงในการลงทุนหรือการทำธุรกิจแล้วมันก่อให้เกิดภาวะความเสียหายนะฮะอันนี้แนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดในการครบรอบราศีปีเกิดนั่นก็คือปีขานนั่นเองครับ วิธีแก้เคล็ดนะครับหรือว่าวิธีไหว้เจ้านะครับเราก็มีโอกาสนะครับก็ไปไหว้หาไหว้ที่เขาเรียกว่าพระธาตุต่างๆหรือว่าเจดีย์ที่เป็นเจดีย์ประจำบ้านเมืองของเรานะครับอย่างบ้านเมืองของเราอย่างเช่นกำแพงเพชรก็แนะนำให้ไปไหว้เจดีย์ที่วัดพระบรมธาตุก็ได้นะครับแต่ถ้าหากว่ามีเวลาก็เชิญชวนนะครับเหมือนเดิมเลยครับมาที่มูลนิธิวิหารเซียนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็สามารถที่จะไหว้แก้ปีชงนะครับอธิษฐานขอพรในวาระที่สิบสองปีมีครั้งหนึ่งไหว้ขอพรในปีที่ครบรอบราศีปีเกิดเพื่อจะได้ให้อีกสิบสองปีต่อไปนั้นเป็นปีที่เป็นพลังมงคลและอีกสิบสองเดือนในหนึ่งปีนี้ให้เป็นความสมบูรณ์อย่างเต็มเปี่ยมนั่นเองครับพูดง่ายๆว่าทั้งปีขานนะครับแล้วก็ปีวอกสองปีนี้เลยนะฮะมาไหว้เจ้าเป็นมงคลครับนะครับสำหรับปีวอกก็สวดมนต์บ่อยๆนะครับคาถาชินบัญชรก็ได้นะครับพาหุงก็ได้นะครับ